งามๆครับผม
บอกที่รอเลยคน
ปะทุปะทุ
โอ้โห
กำลังสีแก่ อุ้ย
ตายเพราะสูวันนี้
นี่ครับ เบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผมนี่พี่น้อง สามดอกครับ นี่ครับผม อุ้ย
ของแท้ของแท้
นี่พี่น้องของแท้พี่น้องอุ
ของแท้ของแท้
้ย ของแท้เลยพี่น้อง
อย่ามองมองนี่
นี่ครับผม จุดหนึ่งครับผม เห็ดผึ่งพี่น้อง ดอกงามๆครับ พี่น้องดอกหนึ่ง นี่ก็มีครับผม ดอกงามพี่น้อง หลายหลาย หลาย สวัสดีครับผมวันนี้พามาเที่ยวป่าพี่น้องพามาเก็บเห็ดครับผม มาสองคนพี่น้องนะครับ กับตาอุดครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุยน้ำกันครับ
ของแท้ของแท้
มาแล้วพี่น้อง งามๆครับผม
บอกที่รอเลยคน
ปะทุปะทุ
โอ้โห
กำลังสีแก่ อุ้ย
ตายเพราะสูวันนี้
นี่ครับ โอเคครับผม ดอกแรกแหกหมัน เบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผมนี่พี่น้อง สามดอกครับ ถึงครับผม ดอกงามๆครับผม โอเคครับ มาเบิ่งดอกนี้น้ำกันพี่น้อง นี่ครับผม อุ้ย ดอกแรกพี่ดอก เห็ดละโงกดอกแรกครับผมละโงกเหลือง โอเคครับผม
ของแท้ของแท้
นี่พี่น้องของแท้พี่น้องอุ
ของแท้ของแท้
้ย ของแท้เลยพี่น้อง
อย่ามองมองนี่
นี่ครับผม โอเคครับผมสวย เบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผม มาแต่เช้าแล้วพี่น้องมาแต่ตีสี่ครับผม มาแต่ตีสี่ครับ มันมืดครับเพิ่งจะได้เวลาถ่ายครับผมโอเคครับผมมาลุ้นมามาเบิ่งจุดนี้กันครับ นี่พี่น้อง
งามงาม
นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดพึ่งครับเห็ดพึ่ง สองดอกพี่น้อง
นี่แต่งามๆ
เปิดคลิปมากก็ได้เลยสองดอกครับผม โอเคครับ นี่พี่น้องนี่พี่น้องแอบอยู่แอบอยู่ นั่นครับผม
โง่เฮ้ยเฮ้ยยัง
เฮ็ดยังล่ะ
เฮ้ยจักแล้ว
เฮ็ดละโงกอะไรพี่น้องโอเคครับผม
เห็นแล้วโง่ขึ้น
นี่ครับพี่น้อง จุดนี้ครับผม
ของแท้
โอ้ยสีแก่ตัวนี้พี่น้อง เกือบสีแก่แล้วครับ
เขาเป็นหมูอ่อมขีดอยู่ในเฮ็ดขึ้น
ได้อยู่ได้อยู่
ที่ออกฟ้าดอกงามดี ว่าพอแกงตัว พอแกงแล้ว
นี่แกกดื้อ จุดหนึ่งครับผม เห็ดผึ่งพี่น้อง ดอกงามๆครับ พี่น้องดอกนึง นี่ก็มีครับผม งามพี่น้อง หลายหลาย หลาย จุดนี้เห็ดผึ่งครับผม พออีกแล้วพี่น้อง ครับอีกสองดอกอยู่นี้ จะเท่าแล้วครับสองดอกนี่ หาก่อนพี่น้อง เห็ดยังพ่อ เห็ดหน่อยดิจักดอก ฮะ นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง พ่อเพิ่น พ่อเห็ดละโงกพี่น้อง เพิ่นพ่อเห็ดละโงก เดี๋ยวพาหาเห็ดผึ่งพี่น้อง เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งนั่นช่วงนี้เดี๋ยวมีเห็ดผึ่งพี่น้องนะครับ ดอกนึง สี่ดอกนึงพี่น้อง งามๆเลยครับ ครับดอกนึงพี่น้อง งามครับผม หินศอกหินครับพี่น้อง เห็ดผึ่งหินศอกหิน นี่ครับ หมดยังหมดยังหมูนี้ เทคดอกเฮ็ดเฮ็ดละโงกอ่ะ โอ้ เห็ดเผ็กพี่น้องเห็ดเผ็ก เห็ดเผ็ก เห็ดเผ็กเขาเอาพี่น้อง เห็ดผึ่งดีกว่านะครับ เห็ดผึ่งที่สวยครับ พี่น้อง โอ้อันนี้เถาแล้วพี่น้องบอกดอกนี่ นี่บ่แมน โอ้นี่เห็ดนี่ครับโอ้เห็ดผึ่งกับเห็ดเพกเอาเห็ดผึ่งครับ เอาเห็ดผึ่งเอาเห็ดผึ่งเห็ดเพกก็เอา
เฮ้ยมันเก็บเอาเก็บเอาเถอะ
ฮะ
เก็บเห็ดยังเห็ดเพิง
เห็ดผึ่ง
นี่นะเห็ดเพิงขึ้นนี่นะแซ่บ
โอ้ยไก่เต็มตาแล้วบัดนี้
โอ้ยใบตองก็มีบัด
มาเบิ่งจุดนี้น้ำกันครับผม สองดอกงามๆพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ่งครับ งามๆเลยพี่น้องนี่ครับผม ดอกหนึ่งครับ อื
นี่ยังไง
ม งามเลยพี่น้อง
โอ้เห็ดผงเงี้ยจ้ะ
งามเลยโอเคครับผม
มันเขาจะว่าเห็ด เห็ดขม
นี่พี่น้องดอกหนึงครับผม
<laughs> ยุ่งจอดรถ
อยู่ข้างรถพี่น้องอยู่ข้างรถ ดอกนี่อยู่ข้างรถครับผม เรียบร้อยพี่น้องมาอัปเดตผลงานครับผมนี่ครับวันนี้ของผมพี่น้อง ก็ได้แกงครับผม เห็ดแต่ไข่ครับนี่เห็ดแต่ไข่ ได้อยู่สองสามดอกครับ
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดแต่ไข่เห็ดไข่บุ แล้วก็ส่วนมากเลยเปลี่ยนเห็ด เห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งครับผม อันนี้เห็ดเพกเห็ดเพกเถาครับเอาไปซุปพี่น้องไปผู้เฒ่าซุป เห็ดละโงกก็มีแน่ครับดอกสองดอก อันนี้ของพ่อเพิ่นครับผมเห็ดตะไคร่นี่พี่น้องเห็ดตะไคร่ ได้พูดสองสามดอกนะครับยังมันยังบ่ออกพี่น้อง แล้วก็เห็ดผึ่งครับผม โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็พ่อได้อยู่ได้กินครับพ่อได้แกงพ่อได้หายอยากหายเสียนพี่น้อง ฝากกดไลค์กด แชร์ฝากกดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับผม